คือฮอดบ้านเฮาเนาะ แม่นบ่ยามไกลจากมา แงนคอเบิ่งฟ้า เมื่อลมพัดมาวอนวอน เลิกงานสองเฮา นัดกินข้าวนำกันปากซอย ข้าวคั่วหอมจากจานลาบก้อย ใจลอยไปถึงทุ่งนา ป่านนี้บ้านเฮาเนาะ แม่พ่อคงรอห่วงใย บ้านเหนือบ้านใต้ คงไกลล้อมใจศรัทธา เฮ็ดบุญอีกครั้ง เมื่อลมเจ้าเข้างามเต็มนา
เจ้าดูแลตัวเองให้ดีเด้อ
ทุกแววตา
เอาตัวให้รอดนะเจ้ากับปูใหญ่
ขึ้นมาอยากเมื่อบ้าน
อยู่ในทางนี้
อดเอาสาก่อน
มันก็สิตาย
สาวหาเงินก่อนใน
ไปขึ้นไปเทิงโคกขึ้นไป
คำวอนแม่พ่อ
เอากระปูมาปล่อยครับพี่น้อง
โทกสร
นี่ครับกระปู
คลาว
กล้ามใหญ่
สอกหาเงินในมือ เปิดเครื่องให้ท้อหลายคราว หากบ่มีเจ้า
กระปูกล้ามใหญ่ครับ
ไอ้เศร้าแล้ว
กระปูหน้าครับผม
บ่ คิดฮอดบ้านเฮา
เดี๋ยวจะปล่อยโตลงให้หน้าเด้อ
บ่เมื่อยินกลิ่นนา
อยู่ทางนี่เดี๋ยวรถสิเหยียบตายได้นี่
อยากเมื่อกี้เขา
เอาบ่
นอนเนาทุ่งนาพี่รอ เว้ากันอ้อม
นี่บรรยากาศยามมื้อแลงครับ
ให้มีแห้งสู่ต่อ
อยู่ให้หน้านี่เด้อ
ยามใดสา
ขอให้เจ้าด้วยความปลอดภัย
ฮอดบ้านเฮาน้อง
ไป
ยามใดหาเงิน
ดูแลตัวเองให้แคล้วคลาดปลอดภัย
บ้านเฮาน้อง
นี่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เขายังมาแรงครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
ขึ้นฮอดบ้านเฮาน้อง
แล้วก็น้ำไหลครับ
แม่นบ่เมื่อยินกลิ่นนา
น้ำไหลนำทางคิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยครับ
อยากเมื่อกี้เขา นอนเนาทุ่ง
น้ำไหลนำทางพี่น้อง
เว้า
มีปลารด
กันอ้อมๆยอมหัวใจมี
มีปลารดปลาเข็งน้อยเนาะ
สู่ต่อ ยามใดสายลมเคล้าคลอ คือฮอดบ้านเฮาน้องคำแพง
มีปลารดปลาเข็งน้อยครับ
ยามใดหาเงินได้พอ
บรรยากาศคิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวพี่น้อง
คำแพง
บรรยากาศน้ำไหลนำทาง ยามมื้อแลงครับ มีปลาลดครับ มีปลาลดแลนปลาเข็งลูกปลาคอหน่อยครับแลน ปลาลดปลาลด นี่ครับ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วลองทายเบิ่งว่าบรรยากาศตอนนี้ อยู่หม่องใด นะครับในทางชนบททางดินแดง สำนักข่าวอิสระครับมาพอบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนอกก็ได้จอดรถ ทำคลิป สั้นๆครับ เบิ่งบรรยากาศห่วงเขา สองข้างทางนะครับบรรยากาศดีๆยามมื้อแลงตอน6 โมงแลงครับ ตะเว็นกำลังตกค่ำคอย
อยากมาเห็นหน้า โทรหากะบ่เจ็บใจ ให้น้องเฝ้าขอเจ้านายแล้วอายสิเฝ้ามา
ครับ อ่ะ กะ
ต่อจว พ่อกันอยู่ใน
ผมจะฝาก คลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ จะได้ถ้าพอบรรยากาศดีๆนะครับ พอบรรยากาศดีๆ เกษตรลูกทุ่งนะครับ หรือสำนักข่าวอิสระ จะนำภาพ สวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกตามเคยครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
สัก
สักกะว่าหน้าหนาวหนาวจนทอ คนบ่หล่อคือพี่นี้อับเฉา หายใจอืดขึ้นคอหนอตัวเรา ก็เพราะสาวผู้เก่าเจ้าหลอกหลอน บ่าวหนองบัวเหงาหงอยใจลอยล่อง ภาพขาวผ่องของเจ้าเข้ามาหลอน ยามมือแลงหนาวลมข่มใจ วอน ภาพเจ้าหลอนลวงหลอกชอกช้ำใน เจ้าลืมสิ้นผู้บ่าวนาเมืองหนองบัว ข่าวว่าครัวบ่าวครูเป็นคู่ใจ ลืมเห็ดขมอยู่คาปากลุงไกล ไปกินไก่ KFC ที่คา ฟูสักกะว่าหน้าหนาวสาวลวงลอ ลืมละบ่ฟักแตงแกงขัวหนู บ่าวหนองบัวยังรอขอฟื้นฟู คอยรับหนูคืนห้องมาท่องสากวา เจ้าลืมสิ้นผู้บ่าวนาเมืองหนองบัว ข่าวว่าครัวบ่าวครูเป็นคู่